บ่ยอมยา
ยามแน่เนาะถือว่าใครแน่แล้วบัดเนาะ อืม
จมหาบ่าวเหวียด
ยาปวดแล้วบ่
มันก็ปวดเข่งไข่ไม่ยิบ
อื
เออ
ม
เมื่อนั้น เอาบ่แม่นเพิ่นกินบ่
อ่า
บ่บ่เป็นแถลงเว้า
เว้าง่ายๆก็เจ็บเป็นก็กุมอยู่แต่อยู่ในบ้านบ่ได้ไปเอิ้นอ่าสะบอสะว่านซอยนี่นั่นนะ
แม่น
ก็ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
ฝึกเขาเว้าถึงว่าเราเวลาเราเราเลี้ยงลูกเราก็นั่ง
อ่า
เลี้ยงไปซื่อๆให้มันใหญ่ซื่อๆ
อ่า
แต่ว่าความผูกพันกับลูกมันสิบ่มีอันนั้นเด้
อืม
เฮาก็ยังบ่ได้เคยลมบ่ได้เคยถามจักเทื่อเรื่องขะดุงขะดองน้องแต่แนวใดเท่าใดบ่ได้เคย
เออ
อันนี้
ถาม
เพิ่นน้องแต่ว่าเออบ่ได้เว้าหยังเด้น้องแต่ว่าบ่เอาหยังขอแต่ได้มาอยู่นำพ่อ
เว้ากันไว้แล้วบ่ เอ
อื
โอ
อแล้วก็กับผูกแข้นรับขวัญธรรมดานี้เนาะ
ม
แม่น
ขอแต่ว่าลูกผัวฮักแพง
เออพ่อก็เอออยู่บ่บ่เป็นหยังบ่มีเขาบ่เป็นหยังพ่อบ่ให้น้อยใจ
อืม
พ่อจะให้แต่เขาเข้าขวัญคือกัน
อืม
อ่า
เลิกจากเมื่อจากนี้เพิ่นอยู่ดีมีแรงแล้วก็พ่อสิ จัดงานให้
อ่า
โอ้
อืมอืม
ยังก็
เออ
ยังก็ฝาก
ให้ได้รับไปผูกแขนคือกัน
โดย
ยังก็ฝากฝังนำพ่อแหละเนาะ
อืม
เอฟซี เพิ่นก็เป็นห่วง
ฮับเอาเนาะ
แม่
อยู่ อืม
แม่นหั้นแหละน้องเพิ่นก็
อย่าว่าบ่อยเขามีความ มีปมด้อยมันซะ
โดยโดยโดย
ถึงสิบ่มีพอก็อย่า
โดย อ่า
พอปูนเสียหาย
โดย
อืม
เพราะว่าคือน้องแต่ก็คือเจ้าเห็นนั่นแหละแม่ก็เสียแล้วบัดพ่อก็คือเจ้าเห็นนะว่าเป็นเสี่ยวกันบ่
จากกำพร้า
อืม
เป็นเสี่ยวกัน
กำพร้ากำพร้อยเด้อเนาะ
อ่า
อืม
อ่า
เสี่ยวกับดองอันเดียวกัน
ครับนี่คือลงคุณบ่
เสี่ยวแน่
สารวันคุณบ่
แม่น
ลงคุณเลยเนาะ
อ๋อออกจากนี่เป็นเมื่อสารวัน
ออกออกจากห้องหมอลงสารวันเลย
อยู่นำพ่อพุ่นแหล้ว
อ๋อเดินทางไกลเลยเนาะ
พออยู่พี่มันก็บ่ขาดคนเบิ่งเพิ่นนะ
แม่
อยู่นำพ่อ
อืม
บ่อยู่ท่านคนเบิ่งเนี่ยบ่มีบ่อยู่แน่นะอยู่พี่
ให้แน่จังหน่อย เออ
แม่
เนาะ
สร้างก็แม่นแม่เนาะ
แม่น
ตรงนี้ก็มีแต่นำพี่น้องเพิ่นก็เกรงใจนะสิอยู่เฮืองหลายก็มันก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้วคันเราอยู่แม่นบ่
แม่น
ไผสิมาจับมาโจมเนาะขนาดมาเบิ่งก็ยังบ่มีพี่น้องเพิ่นยังบ่มีมาพอคนดอก
แม่นแม่น แม่นแม่นนะ
อืม
ถ้าคันเราอยู่นี่ก็คันเราสิไปเฮ็ดเวียกก็ปะเพิ่นอยู่ผู้เดียวเด้
เดี๋ยวสิไปไปให้ เออ
อื
ผู้เบิ่งผู้แยงอีกติ
ม
แม่น
อยู่นำพ่อนำแม่เฮาแค่นี้
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมากับพูดเนาะดอกจำปาแดงพี่น้องเอ้ยบ่แม่นดอกจำปาขาวได้บัดที่นี่เนาะ อ่าตอนนี้เปิดภาพขึ้นมาเนาะอยู่ในระหว่าง อ่า เป็นไหนบุพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามน้องกระแตเนาะที่ที่รถต่ำรถชนแข่งขาหักกันแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เดินทางมานำกัน อ่าห้าคนเนาะเบาจิตเบาต้าเบาค่ำเนาะเบาเวียงแล้วก็เบาเวียดเองพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามเบิ่งน้องเพิ่น พอดีว่าทั้งน้องแต่เพิ่นมีข่าวดีเนาะทั้งเบาจิตมีข่าวดีมามอบให้พี่น้องเอ้ยแต่ทั้งเบาเวียดเองก็เป็นรอบแรกได้พี่น้องเอ้ยเนาะรอบแรกที่ได้ลงมาเยี่ยมมายามเนาะลงมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งอาการแหละว่าเป็นยังไงเนาะ อ่าเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งไปชมเนาะเอาก่อนอื่นเบิดทักทายสบายดีสบายดีสวัสดี เพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนเนาะอย่างนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวเหวียดพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะเยี่ยมยามเบิ่งน้ำกันว่าแข้งขาเป็นจังไดเนาะใกล้ดีเศร้าแล้วบ่พี่น้องเอ้ยไป อืม
โยหยอกกันกระนงกระนิงเนาะ
เป็น เป็นจังไดหาบ่ได้
รับบ่ได้แล้วสบาย
เด้อสบายดีสบายดี
หวานแบบโอ้
หวานหวาน
ข้อยแบบ คิดเห็นคิดฮอดผัวข้อยอยู่เรือน
อื
โยบเลยเนาะ
ม
<laughs> ข้อยก็อยากเมือแล้วข้อยก็หาทางกลับแล้วข้อยก็เนาะ
โยบแล้วโยบแล้วไป
ไปแน่แล้ว
เออใกล้จะได้เมื่อแล้วป่ะ
เออ
ยังยัง
ยังอยู่เบิ้ง
อาสามีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้การให้ทางเจ้าคุยกับทางบ่าวต้าแล้วก็บ่าวเวียดนั่นล่ะเด้อทางเอื้อยก็สิได้กลับก่อน ทางซุเจ้ามาข้อยสิได้กลับเด้อบัดนี้
เอ้า
เออ
สร้างกันบ่อยเนาะเฮ้ย
<laughs> บ่ <laughs> ข้อยมาแต่เช้าพุ่นเด้เด้อ
บ่
นี่ก็มาบ่จิตแน่บ่เวียงแน่บ่คำแน่
หลายผู้หลายคนเนาะ
เข้าห้องน้ำอยู่แม่นแม่
เออ อาสามีแต่ว่าลงกับอ้ายเพิ่นไปแล้วล่ะเด้อทางเอื้อยก็สิได้กลับบ้านแล้วอ่าสบายดี
เออ
ลูกทางนี้ทางนี้น่ะ
อืม มุนมุนขึ้นได้บ่เฮยนี่เนาะ
ไปกลับบ้านเด้อทางเจ้าก็เด้อ
โดยเนาะ
โดยโดยโดยสบายดี
สบายดี ทางปลอดภัย
คือกัน
เตียงเป็นหมุนบ่ได้เนาะเตียงตัวนี้เนาะ เออออกมาเป็นไงเนี่ย งอเลยโอ้ยแฮะ
อืม
บ่ยอมยา
ยามแน่เนาะ
อ่ะ
ถือว่าใช่แน่แล้วบัดเนาะ อืม
จมหาบ่าวเวียด
ยาปวดแล้วบ่
มันก็ปวดเข่งไข่ไม่ยิบ
อื
เออ
ม
เมื่อนั้น อ้าวบ่แม่นเพิ่นกินบ่
บ่เอาไว้
ใช่
อื
เออ
ม <laughs>
<laughs> เออ เนาะเพิ่นบ่ให้ถ่ายบ่
บ่
เออ
<laughs> อืม เพราะว่าบ่จิตเพิ่นสิมอบเงินให้เนาะ
แต่
อ่า
ทางพอแรกกับทางหมอจิตเพิ่นมีแนวมาให้ว่าซั่นซะ
ที่นี่ บ่บุญมาเพิ่นยังไปมอบให้อ้ายบอยนำ
เออ
เออ
แต่เพิ่นบ่ให้ถ่าย
เออเออเอาเอาแบบนี้แต่เท่านั้นแหละ
เอาง่ายๆก็มันเป็นส่วนรวม
เมื่อก็บอกเขามาบอกลูกจักเมื่อตอนไหน
อืม
อือ
นั่นน่ะ แต่ยาแล้วเราแล้วคืนนั้นได้ยาแล้ว
อืม
เราสิ เที่ยวเป็นห่วงอยู่ดอกลูกแล้ว <laughs> เราจังมานะแต่มันจะมีอย่างบางอย่างแหละ
แม่น
ที่เราบอกเขามาไกลลูก
คือว่าแหละมันก็ ความคิดมันก็แตกต่างกันเนาะ
เนาะ
อืม
กินข้าวแล้วบ่จับ
กินแล้ว
โอ้กินแหละกระดองมันมาเปลี่ยนบ่
กระดองบ่ได้มาเลย
อืม
ไปได้จักมื้อแหละเมื่อได้จักมื้อแหละ
แต่บ่แม่นสี่ห้ามื้อแล้วบ่เมื่อ
อืม
สี่ห้ามื้อ
เออแต่ข่อยมาฮอดแล้วก็เมื่อเลยบ่ได้เขามาบอกลูกเลย ไปไสบ่ได้ล่ะก็อยู่นำลูกล่ะบัดนี้
เออมันมาคาแหละเนาะ
เออ
คุ้งแหละ
คุ้มค่าได้เด้
อ่า
เมื่อก็ห่วงลูกมีแต่ว่าถ้าหมอเพิ่นให้เวลาเมื่อแล้วก็สิเอาลูกมาสอนขวัญแล้วก็จั่งสิเอาเมื่อเลย
ไปไสบ่ได้นะ
โอ
โอ้สิ้เมื่อพุ่นก่อนบ่
แม่น
โอ้สอนขอนทางน้องเตก่อน
สอนขวัญก่อนเออเพราะน้องเพิ่นก็บ่สำบายเด้อเมื่อคืนก็ไข้
โอ
อืม
ย้านว่าเพิ่นมีความปกติอยู่พุ่น
้
ไข้ทุกคืนบ่
อืม
เออย้านเพิ่นฝันเห็นว่าเพิ่นยังอยู่พุ่น
อ
อืม
โอ้เจ้าค่ะ
ืม
บ่ลูกสาวนี่
โอ
ลูก้ไผ่หั้นแหละน้องเต
อืมลูกไผ่
ก็ย้านขวัญเพิ่นยังค้างอยู่หม้องเพิ่นล้มเนาะแต่เพิ่นเสียขวัญอยู่หั่นได้
แม่นแม่นตกใจเด้อเนาะ
กะ
ตกใจนะ
อืม
กะช่างว่าแบบคือบ้านเฮาแบบมันก็แนวนั้นแหละฝนตกแบบนี้เพิ่นก็
อืม
อืมเอิ้นเอาเนาะ
สอดควัน
ว่าสิโทรหาพ่อเพิ่นให้จั่งให้พ่อเพิ่นสอนขวัญมาให้ข้อยอยู่นี่ก็ได้
ไปสอนเอา
ก็บ่ได้
แต่เราคือคือสิบ่เป็นเว้าคือเจ้าดอก
แม่น
อืม
อืม
ทางที่ดีพ่อปู่หั้นแหละไปสอน
เออ
อ่า
เอาเอิ้นเอาก็ได้
ข้อยสิไปเฮ็ดเอาเองก่อน
คือ
เออ
คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะ
เออ
อ่าในบ้านเพิ่นจะว่าว่าขออนุญาตบาดคำเนาะอ่า จักสิว่าใด ปึกแฮงเพิ่นว่า
อืม
มื้อนั้นบ่เออ
เออ เอาตั้งแต่เราเว้าแล้วก็คนแบบบ่ค่อยฉลาดเว้า
แม่น
เออ
บ่รักบ่แหลมหั้นนะประมาณนี้อ่า
แม่นบ่รักบ่แหลมเนาะอันนี้ในบ้านเพิ่นว่าโอ้ยชาวอยู่ในบ้านนั่นเนาะคือคนปึกคำเว้าที่นะเออบ่บ่เป็นแถลงเว้า
อ่า เว้าง่ายๆก็เจ็บเป็นก็กุมอยู่แต่อยู่ในบ้านบ่ได้ไปเอิ้นอ่าชาวบ่ชาวบ้านซอยนี่นั่นนะ
อ่า
แม่น
ก็ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
ฝึกคำเว้า
อ่า
อืม
ถึงว่าเราเวลาเราเราเลี้ยงลูกเราก็ยัง เลี้ยงไปซื่อๆให้มันใหญ่ซื่อๆ
อ่า
แบบว่าความผูกพันกับลูกมันสิบ่มีอันนั้นเด้
อืม
อือๆ
มันสิ
แต่ผู้ผู้พาใส่มันเนาะแล้วก็
แม่นเพราะว่าเออมันสิเลี้ยงลูกมันไปแบบใด
อ่า
อนาคตเขาวางอนาคตเขาเฮ็ดแนวใดเราบ่มีการปรึกษากับลูกใหญ่ก็ใหญ่ไปมันไปไสก็ไป
ใส่เจ้าผู้เป็น
แม่นแม่น
เออ
ตาดองแล้วบัดนี้เด้อ
อาศัยเราคนเดียวนะบัด
ลูกเลย
อย่าว่า อย่าว่า
บ่มีความสุข
โดยโดยอย่าว่าท่านว่าที่ดอกอ่า เฮาก็ยังบ่ได้เคยล้มบ่ได้เคยถามจักเทื่อเรื่องขดุงขดองน้องแต่แนวใดเท่าใดบ่ได้เคยถาม
เด้อ
อันนี
บ่ก็ได้
้ เพิ่นน้องแต่ว่าเออบ่ได้เว้าหยังเด้น้องแต่ว่าบ่เอาหยังขอแต่ให้มาอยู่นำพ่อ
เว้ากันไว้แล้วบ่ เออ
โอ
แล้วก็กับผูกแขนรับขวัญธรรมดานี้เนาะ
้
แม่น
แต่แขนน้อย
ขอแต่ว่าลูกผัวฮักแพง
แต่ว่าพ่อก็เอออยู่บ่บ่เป็นหยังบ่มีข้าวดองเป็นหยังพ่อบ่ให้น้อยใจพ่อจะให้แต่เขาพาขวัญคือกัน
อืม
อืม
อ่า
เลิกจากเมื่อจากนี้เพิ่นอยู่ดีมีแรงแล้วก็พ่อสิ จัดงานให้
อ่า
โอ้
อืมๆ
อิหยังก็อิหยังก็ฝาก
เออ ให้ได้รับไปผูกแขนคือกัน
อ่าอิหยังก็ฝากฝังนำ
โดย
อืม
พ่อแหละเนาะ เอฟซี เพิ่นก็เป็นห่วง
รับเอาเนาะ
แม่
อยู่ อืม
แม่นหั้นแหละน้องเพิ่นก็
แบบว่าบ่ให้เขามีความ มีความด้อยมันซะ
โดยโดยโดย
ถึงสิบ่มีพ่อก็อย่า
โดย อ่า
เออพ่อปู่เสียให้
โดย
อืม
เพราะว่าคือน้องแต่ก็คือเจ้าเห็นนั่นแหละแม่ก็เสียแล้วบัดพ่อก็คือเจ้าเห็นแล้วบ่ว่าเป็น
เออ
จากกำพร้า
เสี่ยวกันบ่
อืม
เป็นเสี่ยวกัน
กำพร้ากำพร้อยเด้อเนาะ
อ่า
อืม
อา
เสี่ยวกับดองอันเดียวกันบ่
โอ้
เสียแน่ดอกน้ำ
อ่า
เออ
ง่ายอยู่
เราก็บังเอิญเด้ก็เว้าอยู่บ่ได้คิดว่าลูกสิได้พ้อกันเด้
โลกมันกลมเออบังเอิญ ห่างกันแต่
เออ
อืม
น้อยๆพุ่นเด้
เออ
ห่างกันกับพ่อน้องแต่
อ๋อ
โอ้แท้จริงเป็นเชี่ยวกันแต่น้อยพู
บ่พ่อของพ่อน้องแต่เป็นเสี่ยวกับแม่แม่แม่ไว้
อืม
อ๋อ
เออ
อันนี้เป็นน้องพ่อน้องแต่เป็นรุ่นน้อง
นี่แหละเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวมันก็เชื่อมโยง
อืม
แต่อยู่บ้านเดียวกัน
ใจแน่นเก่งจริงมันพี่น้องเอ้ย
อืม
เออไกลส่ำใดก็ได้พ้อกันคือว่าแหละ
แม่น ใจแน่นใจแน่นเพิ่นว่า ก็คือว่าแหละอ่า ตะกี้บาต้าก็คิดว่าอยู่อันพุ่นนะอ่าบ้านเพิ่นน่ะอยู่แถวนครเขาเพ่งอยู่ลุ่มบุรีพุ่นนะแท้จริง
ก็
อืม
นะนี่อยู่แถวสารวัตรนี่
นี้
ใกล้ๆนี้
เมือง
อืม
นคร
เพ่งนี้
น้ำปงน้ำปง
เพ็ง เออ
ขึ้นกับเมืองเพ่งแข็งใกล้ๆนี่
อืมโอเค อ่าอ่า คือว่าอันนี้เนาะมันก็ อ่าคือพอน้องแต่แล้วแบบคนทั้งนั้นทีแรกสุดท้ายกับป้านี่ก็เกี่ยวกับนั่นก็มาพี่น้องบอย
มันแม่ยืนนี่ยัง
อืม
มานั่งใกล้พ่อแน
เนาะ เอ่อ
เออ
อ่าอ่า
นี่ก็หัวใจเลยนะ
ลูกชายลูกชายทูทำเนาะหรือว่ามียันชายจ้ะ
อืม
มีสามมันก็สามหัวใจเบิดสาม พ่อฮักเสมอลูกบ่เคยลำเอียง
อ่า
เออแนวมันเด้เนาะ อ่าอ่าอ่า
นะนี่แหละหลายผู้หลายคนก็มาเยี่ยมมายามเนาะคือกี้นี่ก็ได้ข่าวดีเลยละว่า
อ่า บ่บ่ที่เพิ่นบอกข่าวดีแล้ว
ฮะ
นะโอ้เพิ่นมีข่าวดีมาต้นนี่
อืม
บ่แล้วอันกี้นี่นะทางเว้ายามเว้าบุญบ้านป่าเพิ่นมากินนี่
เออ เออ
อ๋อ
ข่าวดีได้กินนี่ก็ได้
เออ
<laughs> จังซั่นเด้ล่ะเอ้ยหลายผู้หลายคนมาก็เลยเนาะ
บอกบุญคุณเพิ่นบ่มาทุกคนนอนใจโล่งนี่แหละ
มาช่วยกัน บ่ดีใจเนาะพ่อก็ได้เออ
เออเพิ่นช่วยก็เออก็ดีใจเฮาก็ได้ ใส่ใจ
โดย
ก็ได้ ต่ออายุน้องเพิ่นอีก
แม่
ให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะเอาแต่
ก็ได้
โดยโดย
คือเมื่อก็สิบ่ได้ปัวบ่หลาย
ก็ได้ผู้นั้นผู้นี้แหละพี่น้องเนาะอาหยิบยื่นว่าแล้วก็ได้
เออได้ผู้นั้นผู้นี้มาช่วย
อ่า
ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นจังว่าเพิ่นอายุมั่นขวัญยืนให้เพิ่นอยู่ไปนานๆบ่ได้ช่วยเหลือคนอื่นคนทุกข์ยากต่อๆกันอีก
โดย แต่เมื่อพุ่นก็นำบ่ถึงได้บัดนี้
บ่ถึงก็บ่เป็นหยัง
สิบ่ได้มีไผไปได้บัด
เออ
ไกลเนาะ
โทรหาเลย
เออ ทาง เอฟ ซี เพิ่นทางที่ดีเพิ่นว่าปัวรักษาอยู่ใกล้ๆนี้ เออถ้าว่าเออแบบน้องดีขาดแบบย่างเดินได้แล้วจังพากันเมื่อพู้นว่านะได้ผู้ได้คนสายบุญก็สิได้
อืม
ไปหาจังซี่นะ
อืม
ความคิดเห็นของเพิ่นเนาะ
เออก็เป็นหยังก็ขอบใจเพิ่นหลายๆ
โดย
เกรงใจเนาะทางเจ้าเนาะ
นั่นแหละเออ
ก็ดีอยู่คือว่าแหละ แบบนั้น
คือว่าแหละแต่ว่าจังได๋หมอเพิ่นว่าจักมื้อบัดนี้หรือว่าแล้วแต่เจ้าบ่
อยู่แล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
อยากถามหมอผู้ที่ปาดน้องเพิ่นนี่นะ
อืม
เอ่อ
เอ่อไปปรึกษาวานนี้หมอเพิ่นก็ว่าหมอให้ได้แต่คำแนะนำเด้อมีแต่ว่าไปปรึกษานำหมอผู้ที่ปาดน้องเพิ่นเด้อ คือเพิ่น
อืม
เพราะว่าแต่ว่าเราแข็งแรงแล้วเราเบิ่งกล้าว่าเรา อ่าປິ່นปัวเราได้เองแล้วก็แม่นเมื่อได้เนาะ
อืม แล้วทาง
กินข้าวกินน้ำยังปกติแหล้วเนาะ
ปกติ
อืม
อ๋อเช็ดบาดแผลก็เจ้าก็พอได้อยู่ติ ได้อยู่บ่
เลือดอันทางนอกเพิ่นก็ใส่สองถุงเลยเด้เนาะ
อืมอืม
บาดแผลมันก็ใครแน่แล้วเราก็บริบาลเองก็ได้อยู่
เออ
เออน้องเพิ่นบริบาลเอง
อ่ะ
ก็มีคลินิกอยู่บ้านเฮา
โดย
ดูแลกันได้
เออ
มันก็ใส่ใจมันก็สิบ่หลายเนาะ
สบายดี
กินเขา
เพิ่นเนาะ
สบายดีเบิดทุกคน
อาจังไดก็ให้ทางน้องบอยแล้วก็ทางพ่อโอลมกับทางบ่าวต้าเด้อ
เนาะ ยังกะนะโอลมกันเฮาบาดนี้เนาะ
อืม
เอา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 อ่าบอกว่าเออเออเอานี่เจ้าเนาะ
เออ
บ่เป็นหยัง
โอ้ยย่านเนาะ
เออย่านเนาะมาต้องปล่อยปล่อยเวลานาทีกะยาวแหละให้บ่จิตลงเบียดน้ำพอกเนาะบ่เวียด
ก็ถือว่า เอ่อหลายมือแล้วเนาะ หลายมือแล้ว
สองสองทิศกว่าแล้วเนาะ
อืม
เรื่องเนาะ
เกือบแน่นะ
เกือบแน่มือนี่
อืม
ค่าใช้จ่ายเขา มีกำหนดบ่หรือว่าจังได หรือว่าเอิ้นมาได้เลยบ่ ใจ
เพิ่น มื้อนึงเพิ่นเจิญไปจ่ายอยู่พุ่น
อืม
ก็ยา
บ่เรื่อยเลย มีแต่เป็นกำลังใจให้และเด้อเนาะ สู้ คือแบบนี่แหละเนาะผู้ผู้เข้าก็ คือกันเนาะเป็นเมื่อยนำนะ ทั้งเฉพาะ ให้แม่เด้
ถ้าแม่อยู่บ้านมาบ่ได้
อืม
ก็ติดต่อมาทางโทรศัพท์
เนอะ
ไม่พอ
ผัว
มาเยี่ยม
ผัวอยู่
โทรมาเยี่ยมเอา
ผัวอยู่พี่เมียอยู่พุ่นเนาะถามข่าวกันเอานะคันสิมาเบิดเปิดหน่อยสัตว์สาวาสิ่งเด้เนาะ
วันนี้ไอ้น้องก็ได้แต่ติดต่อเอา
เนอะ
ได้พอ
มีแต่เจ้าสองคนบ่อยู่นี่
แม่น พอนี่เมื่อบ่ได้แล้วมาแล้ว
พอพื้นพอพื้นตะดองกับบ่มาใกล้เด้อเนาะ
โอ้ตะดองแล้วแล้ว แล้วก็ไปของเราจะพูดน้ำเรา พยาแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวสิเอาเงินให้ก่อนพี่น้องเนาะ
อืม
ว่าเป็นเงินจำนวน ห้าแสนแล้วเนาะเด้อ อ่าพอได้ อ่าซื้อ ของอยู่ของกินเนาะ
อืม
อ่าเป็นน้ำจิตน้ำใจของทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น ทางสหรัฐอเมริกาเนาะ อ่าว่า เป็นน้ำใจ ว่าได้ พอได้ อ่าซื้อของอยู่ของกินไปพี่น้องเอ้ย เอา
ดีแล้วมีข่าวดีเนาะ
อ่าเอาน้องนี่เอามือน้องนี่เนาะน้องบอย
น้องบอย
คือนะ อยากคือคือกันอยู่เนาะสมัยสมัย เออเอาขอบคุณขอบคุณเพิ่นแน่นอนเลยเนาะ
ก็อ่าขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อ อ่าเอามาได้ก็ขอให้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุ
สาธุสาธุเนาะ
<laughs>
เอ่อเห็นได้ก็ อ่าเป็นกำลังใจให้เนาะ ให้ฮู้บ่เอาไป แต่เพิ่นว่าบ่เนาะ กำหนดกำหนดเฮาในใดก็เพิ่นให้เฮาอยู่ ให้เฮากลับ
ว่า
อืมมันบ่รู้รายละเอียดมันจะไปถามเพิ่น
อืม
ถามแต่ผู้เพิ่นพานั่นแหละ
กำกับนี่คือลงพุ่นบ่สารวันพุ่นบ่
แม่น
อ๋อ
ลงพุ่นเลยเนาะ
ออกจากนี่เป็นเมื่อสารวัน
อืม
ออกออกจากห้องหมอลงสารวันเลย
อยู่นำพ่อพู้นแหละ
อ๋อเดินทางไกลเลยเนาะ
พออยู่พี่มันก็บ่ขาดคนเบิ่งเพิ่นนะ
แม่น
อยู่นำพ่อ
อืม
บ่อยู่ท่าคนเบิ่งแน่บ่มีบ่อนอยู่แน่แหละอยู่พี่
ใครแน่จักหน่อย เออไม่เออ
แม่น
เนาะ
สร้างก็แม่นพ่อแม่เนาะเราก็นี่ก็มีแต่นำพี่น้องเพิ่นก็เกรงใจนะสิอยู่เฮิงหลายก็มันก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้วคันเราอยู่แม่นบ่
แม่น แม่น แม่น
ไผสิมาจับมาโจมเนาะขนาดมาเบิ่งก็ยังบ่มีพี่น้องเพิ่นยังบ่มาพอคนดอก
แม่นแม่นแม่น ใช่ไหมนะ
อืม
เดี๋ยวสิไปไปให้
คันเราอยู่นี่ก็คันเราสิไปเฮ็ดเวียกก็ปะเพิ่นอยู่ผู้เดียวเด้
เออ
อืม
อยู่เบิ่งอยู่แยงอีกติ
แม่น
อยู่นำพ่อนำแม่เฮาแค่นี้เนาะอ่าแม่นอยู่ได้
พ่อเป็นคนพ่อแม่คนเบิ่งก็ให้น้องไปเฮ็ดเวียกก็ได้
อื
บ่ได้เราต้องใช้เงินไปอีกนาน
ม
โดยโดยแม่นหั้นแหละ
ก็ความสิหายดีนะ
มันบ่ได้เซาง่ายนะ
เออ
นี่ใครเนาะ
ก็สิ
มาอยู่นำเฮือนนำชานตัวเองบัดอ่าเฮาก็ดูแลสะดวกสบายในเฮือนเฮาเนาะ
อยู่โรงพยาบาลก็ยังไคมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นน่ะเลยก็ยังพอยุ่นเนื้อไป
อืม
ถ้าบ่มีเพิ่นเลยแฮ่งบ่จักสิคิดเลย
บ่จักความเฮ็ดเนาะ
บ่จักความเฮ็ดเลย
เอ่อถือว่าตั้งแต่เริ่มแล้วเนาะแม่นบ่
อืม แม่น
ผู้ใหญ่ช่วยมาตลอดเนาะ
ผู้ใหญ่ช่วยมาตลอด
อืมก็ยัง
ก็มีแต่หมู่เราก็เงินค้ำก็บ่มีจักสิเฮ็ดกันจั่งใดแหละบ่มีแนวสิขายได้
เนาะ
คือสิลำบาก
โดย
บ่แม่นน้อยเลยแหละ
คิดบ่ออกแล้วนะเนาะจักสิเฮ็ดแนวใดบ่ได้เนาะ
แม่ จักสิเฮ็ดแนวใดมันต้องใช้เงินเด้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ไล่เบิ่งนี่เบิดหลายเด้อเนาะตั้งแต่
แม่น
เบิดหลายแล้ว
ข้าวปลาย
ตั้งแต่อยู่พุ่นแล้วเนาะ
เกิด แม่นแต่ซิโน
อืม
แต่อยู่พุ่นแล้ว
บ่มีเงินนี่ก็อาจสิบ่ได้ขาก็จะสิทิ่มเอาขาเบิดแหละมันสิเน่าเด้บัดนี้บ่ได้ผ่าง่ายเนาะ
คำเฮาบ่ผ่าเนาะ
เออมันสิได้ตัดเด้
คำเฮาบ่ได้ผ่านี่มันได้ตัดขานี่ทิ่มแล้ว
แฮ่งสิลำบากเออแฮ่งสิลำบาก ทิ่มเอาขาลูก
คือยังโชคดีไปเนาะอ่าผ่าตัด ผ่านไปด้วยดีเนาะ
แม่นด้วยบุญด้วยคุณเพิ่น ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนร้อยปีพันปีอยู่แหละคันอยู่ได้
โดย
แต่เฮาเบิ่งนี่ก็คืออยากปกติอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นหยิบหั้นนะ
เออ เริ่ม แม่นก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
แข้งขาก็คือธรรมดาหั้นนะเออเนาะ
เออ
เออ แต่ว่ายัง อันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
คิดว่ายังประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าสิได้กลับเนาะ
เพิ่นบอกอยู่บ่
คิดว่า บ่บอกก็บ่คิดเอานะประมาณนั้น
คิดเอาเนาะ
ก็ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง
คิด
เออเพราะบ้านน้องก็ดี
ผ่าน
เฮาก็ต้องเบิ่งอาการเฮานำเนาะ
เขา เออ
แบบว่าสังเกตเบิ่งอาการเฮาบ่บ่คันหรือว่าบ่ปวดบ่หยังก็
แม่ ลูกก็กินข้าวได้ได้ปกติแล้วก็เลือดเลือดก็มาปกติปกติละไปเข้าเกณฑ์ปกติละ
แม่น
โดย
แต่เพิ่นจมว่าเจ็บอยู่บ่เนาะ
เจ็บก็บ่เท่าใดเออ
มียามมื้อแลงเพิ่นไข้
ตอนแลงยังเป็นไข้
เป็นไข้
จะเป็นพิษเนาะ
คุมื้อแล้วเนาะแต่ค่ำมาคิงไข้ขึ้นปวดหัว
บ่คำ อาจสิ อาจสิเกิด
มันเป็นหยัง
แบบว่ากับขวัญเสียนั่นแหละเราบ่ได้ไปสอนขวัญมา
อืม
บางอย่างเพิ่นก็บอกน้องว่าเพิ่นยังอยากฝันอยู่พุ่นอยู่
อืม อืมตัวนั้น
โอ้ แม่นเด้เนาะเราต้องไปสอนขวัญเด้
สอนนะบ่สอนควันนะบ่อยู่
เออ ยังบ่ทันได้สอนเออ
อ๋อคือบ่ให้น้องเขาทางนั้นเฮ็ด
มันก็บ่มีไผเฮ็ดให้
บ่มีไผ
เออพ่อสิเฮ็ดเอาเอง
อืม
อ๋อ
เอาน้องออกจากโรงพยาบาล
เพราะปกตินี่สามมื้อนี่ พ่อแม่ต้องไปสอนขวัญอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
นี่มันกลัวสามมื้อ
โอ้มันโดนได้อันนี้น่ะ
อืม เหมือนสามสิบแล้วยังเนาะ
โอ้
แต่ว่าน้องมีอาการไข้เลย
โดนนะโดน
น้องเพิ่น
แต่ว่าปรึกษาเว้ากันอยู่อาจจะมีส่วนอยู่พุ่นแหละตอนน้องบ่ทันมา
แม่นแม่น
อืม
อืม
คันว่ามีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องยังว่า
แม่นแม่นแม่น
เนาะ
สีพี่น้อง
ขายมันเผาบ่ กินได้กินได้ข้าวนะ อืมเบิ่งๆเอาเอาอันนี้ให้ก่อน
เฮ็ดบัตรลืมเงินอยู่รถบัตรที่นี่
บ่แห้งเลยเนาะ
งานเข้ารถเจ้าเนาะ
โอเค
ใจเด้อ
นั่นแหละนะ
อืม
สิซื้อให้แต่มันก็บ่
ได้ล่ะ อันได้ล่ะ
อ๋ออันนี้ก็ได้เอามาอ่าซื้อให้เราก็ได้
เอาตัวได้ล่ะ
อืม อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ทางบ่เอียดเองก็กลับมาเนาะอ่าอยู่รถอยู่ล่างพี่น้องเอ้ยพอดีว่า ให้ทางเขาบ่จิตเพิ่นโอ้ลมกับทางน้องเตเพิ่นเนาะกับทางนี้ก็มานั่งถ่ายอยู่รถก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ่าโตเนาะถือว่ามา เทื่อแรกพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามเบิ่งทางอ่า น้องน้องเตเนาะ มามื้อแรกพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแหละแต่ตอนน้องเพิ่นอ่ายังบ่ได้ผ่าตัดก็ยังบ่ทันได้มาพี่น้องเนาะมารอบนี้ก็ถือว่าผ่าตัดเลยเนาะอ่าผ่าตัดถือว่าบาดแผลก็ อ่าค่อนข้างว่าสิดีเศร้าแล้วเนาะอ่าแข้งขาก็เริ่มแวบเริ่มจ่อยลงแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้มือวิดแข่งใครยังดึงอยู่เด้บ่เยอะเด้
มีแต่ว่า อืมมีแต่ว่าบัดนี้เนี่ยรอรอแต่มือออกบัดนี้เนาะอ่าผ่าตัดอิหยังก็เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเนาะ แต่เห็นในคลิปเจ้าตะกี้รถป้าโธ่บ่เป็นสิบ่เป็นตาดอกเนาะว่าซั่นซะกระดูกมันแตกมันบวมพี่น้องเอ้ยเนาะกระดูกมันแตกมันหักแล้วมันก็
โอ้
คือว่าอ่อนแล้วเนาะแต่เฮาเหยียบน้ำซำใดหนึ่งมันก็ยังโปยังโพงได้พี่น้องเอ้ย อันนี้นับไปช่างเนาะอ่ารถต่ำกระดูกจนหักพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ยังดีอยู่ถึงมือแพทย์มือหมอเพิ่นก็ปิ่นปัวให้ก็ซ้ำนั่นแหละพี่น้องเนาะ
อืม
ชุดอ่ากำลังเพิ่นแหละเพิ่นก็เต็มที่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจุดประสงค์เฮามื้อนี้คือมาหาน้องแต่เนาะมาหาน้องแต่แล้วก็สิได้ไปทางบ้าน
นี่ ทางบ่าวจิตเพิ่นมามอบเงินให้น้องแต
อ่า
่ เลาะขึ้นทางจากแม่แม่ใหญ่นั่นเด้
ไผแม่แม่แม่น้อย
แม่น้อย
เอ่อแม่น้อยแม่แม่แข่งกุดเนาะแม่น้อยสู่ชีวิตพี่น้องเอ้ย
แนว
อืมเนาะและอันนั้นก็ดีมุกดีใจนำเราได้คือว่ามีเสามีหยังอะที่เห็นทางแม่น้อยเพิ่นน่ะ
เอ้ยพูดแล้ว
อืม เด้เนาะก็ซำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ดีมุกดีใจนะแม่ลาย ไปเห็นแล้วอันมืออันเล่าอันหยังเนาะอ่าตอนแรกลีนะมืออัน ไปขายผัก อืมเอื้อนผักเกียงแหละเนาะอัน
ถ่ายเลยเขาบ่แสนมื้อน่ะ
นี่ข่อยกระทายกัน
อืม
ตอนแรกกายได้นะกายแล้วพันกลับมาหาเราอีก
อืม
แต่ว่าเขาบ่เซ็นเขาไปส่งเนาะ คือเอ่อแม่น้อยนี่ทั้งมาเวียดไปสองเทื่อแล้วเนาะไปรอบที่สองคือคือยังบ่ถ่ายคลิปพี่น้องเลยไปแปลว่า มีเวียกเข้าไปแน่พี่น้องเลยพอดีมื้อนั้นทางบ่เซ็นเพิ่นไปมอบเครื่องเนาะทางแม่น้อย อ่า เฮ้ยเขาอ้ายเพิ่นยังเพิ่นเมื่อเนาะ ยังหวนเดียวพี่น้องเลย
ใช่
สัตว์นกพุ่นละพวก
อืม
แต่ถ้าวับไป ไปซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าใช้ขอตัวล่ำลาก่อนเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะส่วนทางน้องเตก็ขอให้ดีให้เศร้าไวๆเนาะไปล่ำลาก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะโด
โอ้ยพี่น้องสบายดี